สวัสดีค่ะ ชินบีไดอารี่มาแล้วมาแล้ว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกด subscribe ให้น้องชินบีด้วยนะคะ
ชินบี เจ็ดโมงเช้าแล้วลูกเจ็ดโมงเช้าแล้วต้องไปโรงเรียนแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ทัน คุณครูบอกว่าวันนี้ต้องไปให้ทันเข้าแถวนะลูกนะ ชินบี ตื่นลูกตื่นตื่น ตื่นตื่นสต๊อกเขาอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วนะข้าวหอมไม้มิ้นก็ไปโรงเรียนหมดแล้วนะลูกนะตื่นตื่น ชินบีตื่นตื่น เฮ้ยแม่จะทำยังไงดีเด็กๆทำยังไงชินบีก็ไม่ยอมตื่นจะไปโรงเรียนทันไหมเนี่ยวันนี้คุณครูยิ่งบอกว่า ให้ไปแต่เช้าไปซ้อมเพลงคริสต์มาสอยู่ด้วย เอาละวิธีที่หนึ่งแม่จะลองจักจี้เท้าชินบีดูสิว่าชินบีจะยอมตื่นหรือเปล่าเนี่ย ไหนดูสิเท้าเล็กๆมันซ่อนอยู่ไหนนะหนาวๆแบบนี้เนี่ย เอ้าแม่ไม่เห็นเท้าชินบีอ่ะ อุ้ยอยู่ไกลจังเว้ย ไหนดูสิตื่นได้แล้วลูกตื่นได้แล้ว
ไม่ตื่น
ไม่ตื่นได้ยังไงเนี่ย
แม่ไม่รู้เลยเหรอว่ายังมืดอยู่เนี่ย
มืดที่ไหนเนี่ยมันเจ็ดโมงเช้าแล้วตื่นแล้ว
แม่เห็นไหมแม่เปิดไฟอยู่
ก็เปิดไฟปลุกหนูไงล่ะ ตื่นเร็ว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 ลูกเร็ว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 ชินบีเร็ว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 ไหนจะตื่นไหมไหนจะตื่นไหม ไหนจะตื่นไหมตื่นไหม ตื่นไหมจะตื่นหรือไม่ตื่นจะตื่นหรือไม่ตื่นจะตื่นหรือไม่ตื่น
โอ้ยแม่อยากจะดี
จะตื่นหรือไม่ตื่น วิธีที่สอง เคาะถ้วยใกล้ๆหูมันเลยมันจะตื่นไหม ตื่นตื่นตื่นชินบีตื่นตื่นตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วสายแล้วสายแล้วสายแล้ว ตื่นตื่นคุณครูบอกว่าสายแล้วสายแล้ว ว่า วิธีนี้ไม่ได้ผล ไปปรึกษาพ่อดีกว่า พ่อลูกไม่ยอมตื่นเลยเอายังไงดีเนี่ยพ่อ เฮ้ยเราคิดไม่ออกเลยเนี่ย
ชินบี ตื่นได้แล้ว ชินบี ตื่นได้แล้ว สายแล้วไปโรงเรียน ชินบี ช้างมาขี้ใส่หน้าบ้านเราลูก มาดูมาดูเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วชินบีเร็วเร็วเร็ว
จริงเหรอ
ใช่
จริงสิตัวเบลอเทอเลยเร็ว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 ดูเร็ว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 
ไม่เห็นจะมีเลยพ่อโกหกทุกวันเลย
พ่อไม่ได้โกหกนั่นช้างจริงๆลูก
ไม่เห็นนะ
เห็นไหมตื่นสายมันเลยไปแล้วเลย
อืมพ่อแม่ชอบโกหกเราเหมือนเดิมเลย พี่พี่จำไว้นะว่าห้ามโกหก